วิ สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ชามาอยู่ที่ป่าช้านะ ก็ชาเอาน้ำโคกมากิน <laughs> ก็อันนี้เป็นน้ำโคกของชานะอ่าชื่อน้ำโคก น้ำโคกอ่าเป็นน้ำโคกรส รสชาติยิติอ่ารสชาติไอ ยิติตอนนะ <laughs> นี่ก็เป็นรสชาติอ่ารสชาติยิติตอนเป็นรสชาติดั้งเดิมนะที่ที่แบบว่าที่บริษัทโคกทำนะโครกนะ อันนี้โคกก็เป็นอ่าบ้านเกิดของโคกเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ต่างประเทศประเทศฝรฝรั่งนะ <laughs> แต่ชาไม่รู้ว่าประเทศไหนนะพี่พี่ๆแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่งลิตรนะเดี๋ยวชาจะกินหนึ่งลิตรนะ ก็มันเป็นน้ำโคกที่เอ่อชื่อว่าไอ ไอปลดปลดไปรีไซเคิล ขวดจากพลาสติกรีไซเคิลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาให้เอาไปรีไซเคิลคือว่าเอาไปเอาไปขยะแล้วก็กลับมาเป็นของใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวฉันกินให้ดูนะ <coughs> มาแล้วมาแล้ว ซ่ามากเลยอะ ซ่าจังเลยอะ พี่ๆ ตอนนี้ชายอยู่ที่ป่าช้านะ เพราะว่าถ้าชาไปทะเลอะจะกลัวฝนจะตกระหว่างทาง ตอนนี้ชาก็อยู่ป่าช้า นี่ ตอนนี้ชาอยู่ศาลานะ ป่าช้าอาของคนอิสลามนะ พี่ๆ ชาเสียงดังไม่ได้อะ อร่อย รอบที่แล้วอะชาก็กินน้ำโค้ก หนึ่งจุดหกไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่หนึ่งลิตรอะสบายสบาย <laughs> ฝนจะตกอะมันอากาศมันมืดๆน้ำโค้กกับเป๊ปซี่อะชาว่าเป๊ปซี่อร่อยกว่านะ น้ำโค้กไม่ค่อยเท่าไหร่ ซ่ามากเลยอะ มันซ่ามากเลยพี่พี่นี่มันซ่าจังเลยอะ อืม อืม รสชาติ original original ori original นะเป็น original ไม่ใช่ดิจิตอลนะ original น้ำตาลน้อยกว่าเพื่อน มันว่าน้ำตาลตรงนี้น้อยกว่าแบบอ่า น้อยกว่ายี่ห้ออื่นนะพี่พี่ หรือว่าไงอ่ะ นี่ น้ำโคกก็มีตาหาร้านด้วยอ่ะน้ำโคกอ่ะ กินไปกินมาจะอ้วกนะ มันซ่ามากเลยอ่ะ กินแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกข้างตัว โอ้ขออภัย มันซ่ามากเลยนะ นี่ ซ่ามากเลยอ่ะ แต่ว่าพี่ๆแต่ว่าน้ำตาลมันก็มีนะพี่ๆนะมันก็ไม่มีน้ำตาลเดี๋ยวมันก็ตอแหล ชารู้เลย มันมีน้ำตาลอยู่แล้วนะ ก็กินดูมันรสชาติออกหวานๆอ่ะ จะไม่มีน้ำตาลได้ยังไงอ่ะ <laughs> เนี่ยมีอยู่แล้วน้ำตาลอ่ะ บอกว่าน้ำน้ำตาลไม่ค่อยมีน้ำตาล น้ำตาล มีไม่เยอะเยอะไม่เยอะเราไม่รู้เขาใส่น้ำตาลเขาบอกว่าน้ำตาลน้อย จะหมดแล้วนะ หมดแล้ว นี่ พี่ๆ ชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวชาก็มาใหม่นะ ชาไม่รู้ชาจะถ่ายอะไรให้พี่ๆดูนะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูชา ติดตามชา ชาขอขอบคุณครับพี่ๆที่เข้ามาดูชา บ๊ายบาย ชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ขอบคุณครับ